มาแล้วเนาะเข้ามาทักทายสบายดีกันอีกรอบเด้อเนาะกับแนวทางของลาวพัฒนาเด้อเนาะท่านใดที่เข้ามาแล้วก็ขอให้เฮงเฮงปังปังกับลาวพัฒนามื้อนี้เนาะก็เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ได้เด้อเนาะ มื้อนี้ก็ขอให้แตกเนาะทั้งบนทั้งล่างเนาะ ลาวพัฒนา งวดที่แล้วก็ให้1กับ5เนาะแต่ว่า บ่ได้เจาะเนาะตัวที่ออกให้เนาะพี่น้องเนาะ ก็บ่เป็นอย่างเนาะงวดนี้เฮาก็บ่ยอมแพ้เนาะพี่น้องมาจัดกันต่อเนาะมาเอาแนวทางกันต่อเด้อเนาะเข้ามาแล้วก็ขอให้มีโชคลาภต่อกันเนาะพี่น้องเนาะได้ค่ากับข้าวกัน กับในช่วงของลาวพัฒนาเนาะหรือว่า ท่านไหนที่ว่ามักเล่นใน ลาว ก็นอกจากลาวพัฒนาเนาะก็จะมีทั้งลาวสามัคคีเนาะแล้วก็ ลาว VIP เนาะก็สิมีแบบว่า นอกเหนือจากลาวพัฒนาคือสามารถไปพิจารณาได้เนาะทุกๆของ ลาวเนาะแนวทางของลาวเด้อเนาะ สำหรับท่านไหนที่ว่าเนาะหาร้านที่จะจิ้มเนาะบ่มีแบบว่า ลาวอื่นๆเนาะก็ให้เข้ามาตรงคอมเมนต์ที่หวานใจได้วางไว้ให้เลยเด้อเนาะก็คือบ้านมั่งมี666นั่นเองเนาะพี่น้องเนาะโอนแท้โอนจริงเนาะรับประกันความปลอดภัยเด้อเนาะทางร้านก็ให้บริการทุกๆแนวทางเลยเด้อบ่ว่าสิเป็นทั้งลาวพัฒนาหรือว่าลาวสามัคคีลาว VIP คือมีครบจบเนาะ คือบ้านมั่งมี666เนาะพี่น้องเนาะเข้าไปแล้วก็ เนาะเข้าไปแล้วก็เนาะกดที่เป็นภาษาอังกฤษเนาะที่ว่าบ้านมั่งมี666เนาะมันเป็นภาษาอังกฤษแล้วก็กดตัวภาษาเข้าไปแล้วก็สิเข้าไปหาไลน์เนาะแล้วก็ทักหาแอดมินได้เลยเนาะพี่น้องเนาะเข้าไปแล้วก็อย่าลืมบอกว่ามาจากช่องของหวานใจเด้อเนาะก็สิได้แบบว่าเป็นกำลังใจที่ดีให้กับหวานใจนำเนาะพี่น้องเนาะ มาเบิ่งแนวทางลาวพัฒนามื้อนี้เนาะวันศุกร์ที่ 17 พฤศจิกายน 66 เนาะหวานใจ ให้ วิ่ง 0 กับ 3 เนาะหวานใจให้วิ่ง 0 กับ 3 เด้อ มื้อนี้ ขอภาวนาให้มาทั้งบนทั้งล่างเด้อมื้อนี้เนาะก็ ให้งวดใดเนาะบ่เคยเข้าตัวเจาะจักเทื่อเนาะก็มื้อนี้ก็ขอได้เด้อเนาะ ขอให้พี่น้องที่เข้ามาเอาโชคลาภนำเนาะขอให้ เฮงๆปังๆขอให้มาตัวเจาะเด้อ ก็อย่าลืมกลับกันในเด้อพี่น้องเด้อเอาไปแล้วก็ต้องกลับเนาะบ่ต้องวิ่งลูดก็ได้เนาะแต่ว่า มื้อนี้ก็ ถ้าสิแบบว่ามีลูดก็เนาะเอาอย่าลืมเบิ้ลไว้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะถ้าเบิ้ลก็มื้อนี้ก็สิมักแบบ33เนาะ ถ้าเบิ้ลเด้อ มาเบิ่งแนวทางลาวพัฒนามื้อนี้หวานใจให้วิ่ง0กับ3เนาะกระเจาะให้ก็มี 02 04 06 07 แล้วก็09เนาะ02 04 06 07แล้วก็09เนาะเจาะ3ก็มี30 31 34 35แล้วก็38เนาะ30 31 34 35แล้วก็38เด้อ วันนี้หวานใจเฮ็ดได้0กับ3เนาะอันลาวพัฒนามื้อนี้เนาะขอให้แตกทั้งบนทั้งล่างในทอนเนาะอยากให้พี่น้องที่เข้ามาเนาะ เฮงเฮงปังปังกันเนาะพี่น้องเนาะ เข้ามาแล้วก็เนาะอยากให้สมหวัง อยากให้มีความสุขในแนวทางเนาะพี่น้องเนาะเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ท่านไหนที่ว่าเนาะลงเข้ามาก็ฝากกดติดตามไว้นำเด้อเนาะก็อย่าลืมนะพี่น้องเนาะบ้านมั่งมี666เนาะโอนไวจ่ายชัวร์รับประกันความปลอดภัย1,000,000%เนาะสำหรับท่านไหนที่ว่าอยากเข้าไป ใช้บริการอยากเข้าไปให้กำลังใจน้องหวานใจทางร้านเนาะก็ให้กดเข้าไปที่หวานใจได้วางตรงคอมเมนต์ไว้ให้เลยเด้อเนาะกดเข้าไปทักไลน์หาแอดมินแล้วก็เข้าไปสอบถามเนาะอยาก จะจิ้มอยากจะจับจองของแนวทางไหนก็คือมีหมดมีทุกครบ จบในบ้านหลังเดียวเนาะคือรับรองความปลอดภัย1,000,000%เนาะพี่น้องเนาะสำหรับท่านไหนที่ว่าเข้าไปแล้วมีปัญหาอย่างแบบว่าเนาะเกี่ยวกับการโอนการจ่ายก็ให้ทักเข้ามาสอบถามกันได้เนาะบ่เป็นอย่างเนาะพี่น้องเนาะเข้ามาแล้วก็ อยากให้มีความสุขแล้วก็มีความปลอดภัยเนาะพี่น้องเข้ามาก็เฮาก็ต้องแบบว่า เนาะ เอาความปลอดภัยไว้ก่อนเนาะพี่น้องเพราะว่าสมัยนี้ก็เนาะมันก็มีหลายๆแบบว่าเนาะมีบ้านแล้วก็มีแบบว่าร้านหลายๆร้านเนาะแต่เฮาก็บ่รับรู้เนาะเพราะว่าเฮาก็สิรู้แค่บ้านมั่งมี666เด้อ ก็สำหรับคลิปนี้ก็เนาะขอให้ทุกท่านที่เข้ามากดไลค์กดแชร์เข้ามาให้กำลังใจน้องหวานใจเนาะ จงโชคดีกับแนวทางลาวพัฒนามื้อนี้เด้อขอให้แตกตัวเจาะแล้วก็ขอให้มาทั้งบนทั้งล่างด้วยเถินเนาะขอให้ท่านจงโชคดีเด้อ